คุณสุทินให้สัมภาษณ์เนี่ยก่อนหน้าวันนี้วันสองวันเนี่ยนะผมฟังอยู่สองสามรอบอะ
ครับ
ทีวีบ้างวิทยุบ้าง เพรสบ้างข่าวทั่วไปนะฮะ
ครับ
บอกก็ถึงทางสามแพร่ง ฉายหนังซ้ำให้รายการนี้ฟังนิดหนึ่งแพร่งแรกแพร่งที่สอง
ครับ
แพร่งที่สามคุณสุทินอยากได้แพร่งที่สองแต่ว่าหวยกำลังจะออกแพร่งที่สาม
ฮะ
ผมรบกวนอันนี้ไม่ได้เป็นการผิดกติกานะ
ครับครับได้ได้เพราะได้คุยไปบ้างแล้วก็เป็นเรื่องที่คุยคุยในรายการอื่นไปแล้ว คือวันนี้นี่มัน มันเดินมาถึงจุดที่ทุกคนก็ทราบว่าการจะเดินหน้า ต่อไปนี้ สำหรับเพื่อไทยนะ
ครับ
มีทางสามแพร่งอยู่ก็หนึ่ง
อืม
เราเองวันนี้น่าจะชอบทำแล้วที่จะมาเป็นคนจะตั้ง
อืมชอบ
เพราะว่าอันดับหนึ่งไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้แล้ว
ก็เหลืออันดับสองอยู่ที่
ถือว่าไปไม่ได้แล้ว
เพื่อว่าไปไม่ได้แล้วเพราะมติของสภาวันนั้นคือมันก็จบแล้วนี่
และห้ามเสนอซ้ำแล้ว
ห้ามซ้ำไม่ได้แล้วเขาก็ไม่มีแคนดิเดตคนสองคนสาม
อ๋อ
ถ้ามีแคนดิเดตสองสามคนเขายังไปได้
อืม
แต่มีแคนดิเดตคนเดียวมันก็ไปไม่ได้แล้ว
ตอนนี้รอนิดเดียวรอเขาประกาศว่า โยนผ้าภาษาชาวบ้านนะแต่ในความหมายคือนัยยะคือไปไม่ได้แล้ว
โดยมารยาทเราอยากให้พูดเองเท่านั้นแหละแต่ว่าจริงๆแม้แม้เขาไม่พูด ผมเชื่อว่าสังคมก็คงต้องเรียกร้องให้เราต้องรับผิดชอบ
อ๋อ
ในฐานะพรรคอันดับสอง
สังคมก็ pressure ไปที่เพื่อไทยเหมือนกัน
ทีนี้ <coughs> ใช่พรรคอันดับสองจะไปยังไงผมถึงบอกว่ามันมีสามทางที่เรียกว่าทางสามแพร่ง
อ๋อ
อันแรกที่สุดก็คือ ถ้าเรา คิดจะต้องกอดคอกันกับแปดพรรค
อืม
ตาม เอ็ม โอ ยู แล้วเราก็ต้องยอมเป็นฝ่ายค้าน เพราะว่า มันก็มีเงื่อนไขเยอะ ถ้าเราจะไปหลายพรรคตั้งเงื่อนไขว่าต้องไม่มีก้าวไกล สวก็บอกต้องไม่มีก้าวไกล
อืม
ถ้ามีก้าวไกลไปด้วยเขาเขาจะเลือกเพื่อไทยแต่ถ้ามีก้าวไกลเขาไม่เลือก อันนี้เป็นเงื่อนไขที่เราต้องเลือกเพราะฉะนั้นทางแรกก็คือยอมเป็นฝ่ายค้าน แปดพรรคกอดคอกันเลยเอาละ
ร้อยสิบสองเสียงนะ
ใช่เป็นฝ่ายค้าน
ประเทศไทยก็เดนล็อกเลยนะ
เพราะเราไม่ทิ้งกันเราก็ต้องเป็นฝ่ายค้าน อันนี้ต้องยอมรับว่า
ฝ่ายค้านนี่ใหญ่มาก
ยอมยอมรับว่าเราก็ถือว่า ไปทุบความหวังประชาชนอยู่ ถ้ามองจากการเลือกตั้งก็คือเขาอยากให้เราเป็นรัฐบาล
ครับ
และอยากให้สกัดกั้นฝ่ายนั้นอย่าเป็นอีกเพราะนั้นการเรายอมเป็นฝ่ายค้านนี่ก็คือ ยอมรับว่าดับความหวังประชาชนนี่แพร่งที่หนึ่ง
เรื่องที่หนึ่ง
แพร่งที่สองก็คือยังกอดกันเหมือนเดิมนะ ยังเอาก้าวไกลไปด้วย
เอ็ม โอ ยู เหมือนเดิม
เอ็ม โอ ยู เหมือนเดิมแต่
เปลี่ยนหัว
ขอลดเงื่อนไข
เอาลดเงื่อนไข
เจรจาเงื่อนไขทั้งสองฝ่าย
อืม
เช่นสวเขาบอกว่าไม่เอาก้าวไกลอะ ถ้าคุณมาต้องมาแต่คุณ ก็ขอสวว่า ขอเอาก้าวไกลมาด้วย แต่รังเกียจตรงไหนผมจะคุยกับก้าวไกลให้
อันนี้อันนี้เพื่อไทยนำแล้วนะอันที่สองเนี่ยนะ
ใช่ ฮะเราก็นำแล้วทีนี้เราก็คงต้องคุยว่าเอาละแนวทางที่มันแนวทางนี้คือเราขอเอาก้าวไกลไปด้วย แต่อยากให้ปรับตรงไหนผมจะคุยกับก้าวไกลให้เช่น เราพอรู้เนี่ยที่คุยกันมาตลอดก็คือหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
อ่ะที่เขาบอกว่า อย่างหนึ่งหนึ่งสองเขาไม่เอาถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองไม่เอาอ้าวถ้าคุณบอกตรงนี้ผมจะคุยก้าวไกล ก้าวไกลลดหน่อยได้ไหม
อ่า
ถ้าก้าวไกลลดทางนั้นรับโอเค แนวทางที่สองทางสองแพร่งเกิด
อืม
ก็คือจะเป็นรัฐบาลเพื่อไทยก้าวไกล แล้วก็อีกหกพรรคเป็นแปดใช่ไหมครับอันนี้ทางที่สอง
ครับ
ทางที่สามเนี่ยถ้าเกิดหนึ่งไม่เอา สองเขาไม่รับ
อ่า
ทางโน้นบอกไม่รับเงื่อนไขทางนี้บอกไม่ลด ก็จบแพร่งที่แพร่งที่สอง
ก็เหลือแพร่งเดียว
ก็มาแพร่งที่สามแพร่งที่สามคือถ้าเราคิดว่าเอาละจะต้องเป็นรัฐบาลนะคำนึงถึงประชาชนคำนึงถึงผลการเลือกตั้งทำลงไว้ซึ่งคุณค่าการเลือกตั้งแหละต้องเป็นรัฐบาลหนึ่งไม่ได้สองขอเป็น
แพร่งที่สาม อืม
เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องเดินหน้าเป็นรัฐบาลโดยเพื่อไทยเป็นแกนนำแต่ ก็ต้องตัดก้าวไกล
ต้องจำเป็นต้องสละน้อง
จำเป็นต้องสละน้อง
อืม
เพราะว่าน้องก็ไม่ลด <laughs> เงื่อนไขก็ไม่ลดจำเป็นต้องสละ ถ้าไม่สละ ก็ต้องเป็นฝ่ายค้านแล้วให้ทางนู้นเป็นรัฐบาลเอาไหม เราก็เชื่อว่าประชาชน ที่สนับสนุนเราแล้วลงคะแนนมาก็จะผิดหวังเพราะฉะนั้นทางที่สามก็คือเพื่อไทยเป็นรัฐบาล แต่ไม่มีก้าวไกล
ไม่มีก้าวไกล
ใช่แต่ทางนี้นี่ก็ต้องต้องบอกว่า เราต้องเป็นแกนนำนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราข้ามขั้วนะ แต่ว่าทางนั้นข้ามขั้วมาหาเรานะ
คือเราไม่ข้ามขั้วไปหาเขา
แต่ต้องให้ทางนั้นข้ามมา
เขาข้ามฟากมาหาเรา
ฮะ
ข้ามขั้วมาหาเรา
ใช่แล้วที่ชัดเจนคือเราต้องเป็นนายกเอง
ต้องเป็นนายก
ใช่
ที่จะ
นายกเอง
ไม่เป็นนายกไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
อันนี้คำขาดเลยนะ
นะ
คำขาดของสุทินหรือของพรรค
ก็เชื่อว่าเป็นแนวทางของพรรค
เป็น
ของผมเนี่ยโอเคแหละแต่ว่ามองแล้วในพรรคก็มองกันสมาชิกก็คงไม่ได้ไม่ยอม
อืม
แล้วทีนี้ อีกอันหนึ่งที่คนมักถาม มันก็ต้องเอาทางโน้นมาร่วมใช่ไหม
ใช่
มันก็จำเป็น
ใช่
จำเป็นแต่ว่า
เพราะเพราะว่าก้าวไกลหายไปร้อยเก้าสิบเอ็ดเสียง
ร้อยห้าสิบเอ็ดต้องหามาอีกร้อยห้าสิบเอ็ด
โอ้โหก้อนเบอร์เริ่มเลย
ต้องหาร้อยห้าสิบเอ็ดอ่ะ
โอ้โห
พรรครัฐบาลเก่าก็ ต้องมา แต่อาจจะมีเงื่อนไขไหม ลุงที่ว่านะเราก็ไม่เอาลุงเอาลูกลุง
<laughs> ลุงไม่อยู่แล้ว
ลุงไม่อยู่แล้ว
ก็ไม่ไม่ผิดเงื่อนไข
ใช่
มาได้
อันนี้ทางที่สามแพร่งที่สามเพราะนั้นนี่ณวันนี้ยังยืนอยู่
อ่า
สามแพร่งอยู่ในระหว่างการจะตัดสินใจอยู่
อืม
ยังไม่เลือกแพร่งใดแพร่งหนึ่ง ก็ฟังประชาชนฟังสังคมอยู่
โอ้ย ผมฟันธงให้ก็ได้มาแพร่งที่สามแล้ว
เลยฮะ
ใช่
ยังไม่รู้นะครับ วันนี้ ยังไม่ง่าย
ยังไม่ง่าย
ไม่ง่ายเพราะว่า
ไม่ง่ายตรงไหน
การที่เราจะเลือกแพร่งที่สามเนี่ย หนึ่งตัดใคร สองเอาใครเข้ามาต้องอธิบายกับสังคม เยอะ
คือตัดใครเนี่ยก้าวไกลตัดอยู่แล้ว
ไม่ก็จำเป็นตรงนั้นแหละ
จำเป็นไม่งั้นไปไม่ได้
อืม
ใช่ไหมสำคัญเอาใครมา
เอาใครด้วยทั้งทั้งเอาเอาใครและตัดใครนี่
โดยคณิตศาสตร์ที่คุณเศรษฐาว่าโดยกายภาพเนี่ยแน่นอนมันต้องเอาพรรคใหญ่ ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเสียงเจ็ดสิบเอ็ดเสียง
ครับ
พลังประชารัฐซึ่งมีลุงป้อมอยู่
อืม
หัวหน้าพรรคสี่สิบเสียง อันนี้ก็ได้ร้อยกว่าแล้วนะ พรรค รวมไทยสร้างชาติเอาไหมไม่มีลุงตู่แล้วเอาไหม
แบบเออก็ก็น่าอาจจะเอานะเพราะว่ามันก็ดูแล้วมันไม่พอ
เสียงไม่พอใช่ไหม
นี่คือความยากที่เราบอกว่าแพร่งที่สามก็ไม่ง่าย
ชาติไทยพัฒนาเนี่ยเขาโอเคอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็เก็บเล็กน้อยอีกสองเสียงห้าเสียงก็ครบแล้ว
ครับ ครับ
สวก็ไฟเขียวนะแบบนี้
ครับ ก็ถ้าฟังก็น่าจะเขียว
ใช่
ก็ต้องไปถามเขาอีกทีนึง
ถามไปอีกทีนะ
<laughs> ใช่
ตกลง พรรคลุงตู่ก็ไม่มีปัญหาแล้วลุงตู่ไม่อยู่แล้วพลังประชารัฐก็คงไม่มีปัญหา มีปัญหาไหม
ถ้า ถ้าฟังว่าลุงเขาก็ไม่เอา
ฮะ
ไม่ลุงเขาก็ไม่รับตำแหน่งอะไรแล้ว ลุงป้อม
อ๋อลุงป้อมไม่รับแล้วเหรอ
ฟังว่าอย่างนั้น
ก็ให้แกนนำพรรคมารับแทน
ใช่ก็อย่างนั้น
โอ้ก็อย่างนี้ทางก็โล่งเลยสิ
ก็ไม่รู้คนอื่นก็จะคิดเหมือนพี่สำราญไหมประชาชน เราก็ต้องฟังอยู่
แต่ถ้าข่าวจากคุณสุทินว่าทางโล่งแล้วเนี่ยนะ ผมว่าก็สบายแล้วการจัดตั้ง คือสามารถอธิบาย มวลชนสิบล้านเสียงได้
นี่มันอธิบายได้ไหม
อธิบาย
ผมต้องถามหน่อยว่าเราหนักใจที่สุดวันนี้ก็คือการจะอธิบายให้สังคม
ผมว่าถ้าอธิบายภาษาที่คุณสุทินกำลังพูดนะ
อืมอืม
คนฟังนะ
ครับ
และประเทศนี้มันจำเป็นนะต้องเดินหน้านะ
เมื่อเช้ามีชาวบ้านโทรมาเล่าผมฟังเรื่องหนึ่งนะ
เดี๋ยว
โทรมาให้ข้อคิดแล้วสุทินเดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่ง อ่ะเชิญป้าคนบ้านนอกเลยนะ มีครอบครัวหนึ่งมีครอบครัวหนึ่งมีลูกหกคน
อืม
ผัวเมีย รักกันดีไปเที่ยว น้ำตกเมียพัดตกลงน้ำ จมน้ำ แล้วก็เกาะกิ่งไม้อยู่ จะตายล่อมล่อสามีต้องตัดสินใจ
เออ
ว่าจะโดดลงไปช่วยภรรยา ซึ่งก็สุ่มเสี่ยงอยู่อาจจะไปด้วยกันด้วย สองไม่ลงภรรยาเพราะห่วงลูกหกคนถ้าตายทั้งคู่ใครจะเลี้ยงลูก เพราะนั้นสามีวันนี้ต้องตัดสินใจ
โอ้โห
จะลงไปช่วยภรรยาสุ่มเสี่ยงนะ ลูกหกคนใครจะเลี้ยงดูแต่ถ้าจะห่วงลูกหกคนภรรยาตายนะ
อืม
วันนี้เพื่อไทยผมว่าเป็น สามี
ประมาณนี้เลยนะ
ผมก็โทรมาเล่าให้ฟังฟังตั้งใจจะให้ผมคิด
อ๋อ
เขาตั้งใจจะให้ผมคิดว่าวันนี้คุณกำลังยุ่งยากอยู่นี่
แล้วตอบเขาไหมว่าเลือกทางไหนเนี่ย
ผมก็บอกเออผมก็ยังไม่ตอบผมก็น่าคิดนะครับ น่าคิดขอเอาเรื่องนี้ไปคิดหน่อยแล้วก็จะเล่าให้พวกพวกฟัง
แล้วคิดตกไหม
ผมก็ยังไม่ตกนะ ก็ห่วง เมียห่วงลูก อยู่แต่สุดท้ายนี่ผมว่า ลูกมันหลายชีวิตนะ
ครับ
แล้วก็ยังมีเขาต้องเดินทางไปไกลอยู่
อืม
ก็ประชาชนหกสิบห้าล้านคนหรืออย่างน้อยก็คนที่เลือกเราสิบสี่บวกสิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบหกล้านคน